สวัสดีค่ะ อุ้ยมาอีกแล้ว ทำอะไรหล่น โอ้ย สวัสดีค่ะคุณจะมาสาธิตการวางใบนะคะ เอาแบบง่ายๆเลย ก่อนอื่นเราต้องเลือกก่อนว่าเราจะวางต้นไม้ไหนดี เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอเวลาเลือกแป๊บนึง ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ เอาต้นนี้แล้วกันนะคะ เวลาเราเลือกใบเนี่ย คือง่ายมากเลย เราจะเลือกใบที่อยู่ล่างสุด ก็จะเลือกมาประมาณดูใบที่แข็งแรงนะคะ ก็จะดูมาประมาณ 3-4 ใบ แล้วก็เด็ดออกมา ให้มัน มีลักษณะแบบนี้ ห้ามขาดเลยนะ เพราะว่า ต้น เบบีอ่ะ ต้นใหม่เนี่ยจะออกมาจากตรงปลายใบตรงนี้เลยค่ะ คุณก็จะเลือกมาสัก3ใบก่อนนะ พอเลือกมาได้เสร็จแล้วนะคะ ง่ายมากเลย แล้วก็หาภาชนะอะไรก็ได้ แบนๆ ส่วนใหญ่มันจะใช้แบนๆ เพราะว่ามันจะทำให้ได้รับแสงแดดแบบไม่ถูกบดบัง นี่คุณจะใช้ ถาดที่เคยใส่เนื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เราก็จะรีไซเคิล เวลาวางใบก็จะวางแบบนี้ค่ะ หงายใบขึ้นมา แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหม ง่ายมากเลย ไม่ต้องทำอะไร ก็วางไว้ในร่ม แต่ว่าให้ได้แดดส่องถึง ไม่อย่างนั้นคือต้นอ่อนที่ออกมาเนี่ย มันจะยืดนะคะ ถ้าไม่ได้แดดเพียงพอ แค่นี้เลยค่ะ วางใบง่ายๆ เสร็จเรียบร้อย บาย